สวัสดีนะครับชาว TikTok ทุกคนนะฮะที่มีรายได้จากค่านายหน้า หรือมีรายได้จากการขายของนะฮะใน TikTok นะครับ คุณต้องระวังเรื่องนี้เรื่องภาษีเป็นเรื่องโคตรใหญ่เลยนะฮะ ถ้าเราเป็นคนไทยอยู่ในประเทศไทยเราต้องเสียภาษีนะครับ มันมีกฎหมายของเขาอยู่นะครับ ก็คือในที่นี้เนี่ยจะมาพูดในส่วนของค่านายหน้า ใน TikTok นะครับแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นร้านค้านะครับ แต่ว่าค่านายหน้าเนี่ยจะพูดเฉพาะบุคคลนะฮะไม่ได้พูดนิติบุคคลนะครับส่วน ใครที่มีรายได้จากทางรีวหรือว่าทาง YouTube เนี่ย เอาไว้ก่อนฮะแต่ว่าก็สามารถเข้ามาฟังได้เพราะว่ามันไม่ได้ต่างกันมากคล้ายๆกันนะฮะแต่ว่าก็คือจะมาเจาะจงเฉพาะ TikTok นะครับ โอเคนะครับ ใครไม่เข้าใจตรงไหนมีคำถามก็คอมเมนต์ข้างล่างไว้เลยนะฮะเดี๋ยวไปตอบให้นะครับ ค่านายหน้าเนี่ย เวลาเราได้รับเงินค่านายหน้าเราจะต้องถูกหักหน้าที่จ่ายใช่ไหมฮะ ไม่ได้รับเงินเต็มใช่ไหมทุกคนเข้าใจตรงนี้นะไม่ใช่ไปเถียงร้านนะทุกคน สมมติว่าเราได้ค่านายหน้ามา100เราถูกหักหน้าที่จ่ายการหักหน้าที่จ่ายเนี่ยก็จะหักตามอัตราก้าวหน้านะครับสมมติว่าค่านายหน้า100เนี่ยถูกหักหน้าที่จ่ายไปแล้วสมมติ 3% คือ3 บาทใช่ไหมฮะ เราก็จะได้รับเงิน97 บาทนะครับและสำคัญเราต้องได้รับเอกสารหักหน้าที่จ่ายนะฮะ ถ้าในมุมบัญชีหรือว่าในมุมของภาษีเนี่ยที่เขาแวดวงบัญชีเขาจะคุยกันก็คือเอกสารหักหน้าที่จ่ายนะครับแต่ชื่อจริงๆเนี่ยเอกสารใบนี้เนี่ยเขาเขียนว่าหนังสือรับรองการหักหน้าที่จ่ายก็คือมันจะมีวงเล็บ50ทวิให้เราเข้าใจตรงกันว่าเอกสาร50ทวิหรือว่าเอกสารหักหน้าที่จ่ายนะครับเราต้องเก็บเอกสารตัวนี้ไว้นะครับ แล้วก็เอาไปยื่นภาษีบุคคลธรรมดานะครับแล้วก็ ในการยื่นภาษีบุคคลธรรมดานะครับ มันมีคำถามที่ว่าภงด94เนี่ยภาษีกลางปีเนี่ยที่จะถึงเนี่ยที่เราจะต้องยื่นภายในกันยายนเนี่ยภงด94ยื่นไหมนะครับ ให้เราเข้าใจอย่างนี้นะฮะค่านายหน้าเนี่ยมันอยู่ในมาตรา40วงเล็บ2นะครับ40วงเล็บ2ไม่ต้องยื่นภงด94นะครับคนที่จะยื่นภงด94ได้เนี่ย ต้องเสียภาษีตามมาตรา40วงเล็บ5ถึงวงเล็บ8นะครับถ้าคุณเป็นร้านค้าที่ขายของใน TikTok ขายออนไลน์ขายใน Lazada Shopee ก็ต้องยื่นภงด94นะครับ โอเคไหมฮะก็คือภงด94เนี่ยเป็นภาษีกลางปีต้องยื่นนะครับแต่ถ้าบุคคลธรรมดาเนี่ยที่เราได้รายได้จากค่านายหน้าไม่ต้องยื่นนะทุกคนไม่ต้องยื่นนะครับแต่ว่าเราจะไปยื่นทีเดียวก็คือตอนสิ้นปีนะครับก็คือภงด90นะฮะภงด90นะครับ รายได้แล้วเราจะคำนวณยังไงฮะว่าเรามีรายได้ เท่าไหร่นะครับต้องนำรายได้แต่เดือนไหนถึงเดือนไหนไปยื่นภาษีนะฮะสมมติว่าเนี่ยปี2566เนี่ยปี66เนี่ย ให้เรานะฮะคำนวณตั้งแต่วันที่1มกรานะครับจนถึงสิ้นปีเลยนะฮะของปี66เนี่ยว่าเรามีรายได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ไปยื่นภาษีบุคคลปลายปีนะครับแต่ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเห็นค่อนข้างเยอะว่าการทำนายหน้าเนี่ยรายได้อะมันค่อนข้างเยอะนะครับให้เราบวกแต่ละเดือนนะฮะ มกราคมกุมภามีนาจนถึงธันวาเนี่ย มันเกิน1.8 ล้านไหม มันเกิน1.8 ล้านไหมถ้ามันเกิน1.8 ล้านเนี่ยมันจะเสียภาษีตัวหนึ่งมันเรียกว่าภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับ ภาษีมูลค่าเพิ่มมันจะมีคำอธิบายของมันไว้เลยนะฮะถ้าคุณมีรายได้เกิน1.8 ล้าน นะครับ1,800,000ต่อปี ต่อปีก็คือตามปีปฏิทินเลยฮะ นะครับถ้าทางบัญชีเนี่ยหรือทางภาษีเขาจะเรียกว่าตามปีภาษีนะครับก็คือ12เดือนถ้าเรามีรายได้รวมกัน12เดือนเนี่ยเกิน1,800,000นะครับเราต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยนะฮะ จดเข้าไปอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับถ้าเรามีรายได้เกินและเราไม่ได้จดอันนี้อันตรายครับ สมมุติว่าเรามีรายได้ทั้งปีเนี่ย มันเกินก็ต้องมาดูว่าเกินเดือนไหนนะครับ สมมติ ว่าตอนนี้เนี่ยเดือนสิงหาใช่ไหมฮะเดือนสิงหาแล้วรายได้เนี่ยเราเกินตั้งแต่1พฤษภานะครับแสดงว่า ตั้งแต่พฤษภาถึงสิงหาเนี่ย คุณไปจดแล้วยังถ้ายังไม่จดนะครับ คุณจะต้องเสียเบี้ยปรับเงินเพิ่มย้อนหลังแล้วก็ไปจด เข้าอยู่ในระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับหรือว่าถ้าทางบัญชีเขาเรียกว่าแวตนะฮะ จดอยู่ในระบบแวตนะครับ ไอ้ช่วงที่เราไม่ได้จดนี่แหละที่รายได้มันเกินเนี่ยเราต้องเสียเบี้ยปรับเงินเพิ่มนะครับว่า เรามีรายได้เกินเท่าไหร่ไอ้ส่วนที่เกินเนี่ยมาคำนวณอีกทีนึง เอามายื่นแบบภาษีนะครับแบบภาษีของภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเขาเรียกว่าพพ30พสำเภาพพานจุด30นะครับเป็นแบบภาษีของเขานะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเราจดปุ๊บเนี่ยเราต้องยื่นทุกเดือนนะทุกคนยื่นทุกเดือน ถ้าเดือนไหนไม่มียอดเข้าก็ไม่ต้องยื่นเอ้ยไม่ใช่ถ้าเดือนไหนไม่มียอดเข้าเราก็ต้องยื่นแต่ ยื่นเป็นยอดศูนย์นะครับในแบบภาษีเนี่ยพพ30เนี่ยมันจะมี ข้างบนจะเป็นรายได้ข้างล่างจะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับเราก็ใส่เป็น0 0 0แล้วก็ไปยื่นซะนะครับตอนนี้ก็สามารถยื่นได้ทางออนไลน์แล้วก็กระดาษนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยสรรพากรก็ แนะนำให้ยื่นเข้าผ่านออนไลน์ทั้งหมดเพื่อสะดวกในการเก็บเอกสารแล้วก็การยื่นนะฮะ ของผู้เสียภาษีนะครับถ้ารายได้เราไม่เกิน1.8 ล้านเราบวกแล้วทั้งปีแล้วไม่เกิน1.8 ล้านนะครับเราก็เสียภาษีบุคคลธรรมดาก็คือภงด90นะครับ เราก็ยื่นออนไลน์นะฮะก็ไปยื่นออนไลน์นะครับไม่ยากนะครับเราก็กดก็คือขั้นตอนการยื่นเนี่ย พิมพ์ใน Google นะครับยื่นภาษีบุคคลธรรมดานะครับ แล้วก็ติ๊กมันจะมีเว็บของสรรพากรนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมอาจจะได้ทำคลิปแนะนำการคลิกเข้าไปนะฮะ ข้างในหน้าก็จะมีประมาณนี้นะฮะที่เราต้องระวังนะครับหนึ่งก็คือภาษีบุคคลธรรมดานะครับที่เราจะต้องยื่นปลายปีสองเนี่ย ภาษีมูลค่าเพิ่มอันนี้ต้องระวังเรื่องใหญ่นะฮะไอ้มูลค่าเพิ่มเนี่ยเรื่องใหญ่มากนะครับต้องดูดีๆนะฮะว่าเราเกินหรือไม่เกินนะครับ อ้าวแล้วถ้าไม่เกินเราสามารถจดได้ไหมจดได้ครับ แต่ว่าเราก็คำนวณนะฮะถ้าเราเกินเนี่ยมันจะมีระยะเวลาของมันนะว่าถ้าเกิน1.8 ล้านต้องไปจดภายในกี่วันกี่วันมีนะฮะอันนี้ผมก็จะไม่เจาะลึกเข้าไปนะครับ เรื่องนายหน้า TikTok ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับทุกคน ต่อมาจะเป็นฝั่งร้านค้านะครับ ฝั่งร้านค้าใครที่ขายของใน Shopee Lazada บ้างฮะร้านค้า นะครับ ไม่ได้สนใจนะฮะว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะครับ คุณเกิดมามีชีวิตนั่นคือคุณต้องเสียภาษีแล้วกฎหมายเขาว่าอย่างนั้นนะครับ ร้านค้าเนี่ย ร้านค้าจะเสียภาษีตามมาตรา 40 วงเล็บ 8 นะครับ เป็นการพาณิชย์นะทุกคนนะแต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเป็นค่านายหน้ามันจะเสีย 40 วงเล็บ 2แต่ถ้าเป็นร้านค้าจะเสีย 40 วงเล็บ 8 40 วงเล็บ 8 เนี่ย เวลาเราขายของมันจะไม่มีเรื่องหักหน้าที่จ่ายนะ มันจะไม่มีเรื่องหักหน้าที่จ่ายเพราะเราขายของเราก็ได้รับเงินใช่ไหมไม่มีหักหน้าที่จ่ายนะครับ แต่จะเหมือนกันเลยถ้าเราขายของใน TikTok หรือที่ไหนก็ตามนะ อันนี้ขอเพิ่มเติมนิดนึง อาจจะขายของใน TikTok หรือ Lazada Shopee อะไรก็ตามที่มีรายได้รวมกันทั้งหมดเลยนะทุกคนนะ ทุกแพลตฟอร์มเลยทุกอย่างนะครับ ถ้ามันเกิน1.8 ล้านต่อปีนะครับตลอดทั้งปีเนี่ยรวมกันเนี่ยเกิน1.8 ล้านต้องจด VAT นะทุกคนจด VAT นะครับโอเคไหมฮะ เมื่อรายได้เกิน1.8 ล้านต้องจด VAT นะครับ แล้วก็กลางปีต้องยื่นภาษีด้วยเนี่ยภาษีกลางปีเนี่ยมาแล้วนะฮะต้องยื่นภาษีภายในกันยายนนี้นะฮะ ภายในกันยายนนี้เลยนะครับ ห้ามเกินนะฮะถ้าเกินมีค่าปรับแบบนะครับ และถ้า ไม่ได้ยื่นเนี่ย ในการยื่นเนี่ยก็คือเอารายได้ตั้งแต่มกราถึงมิถุนามาคำนวณนะครับมาคำนวณ ถ้ามียอดชำระแล้วก็ชำระไปนะฮะแล้วก็พอเราไปยื่นภาษีปลายปีนะฮะแล้วก็เอาภาษีที่เราจ่ายกลางปีนี่แหละไปหักปลายปีได้งงไหมฮะสมมุติว่ากลางปีเนี่ยเราคำนวณมาแล้วมีรายได้เท่านี้ ภาษีที่เราต้องจ่าย 5,000 สมมุตินะครับมีภาษีที่ต้องจ่ายกลางปีเนี่ย 5,000 เรามีรายได้เยอะนะภาษีจ่ายกลางปี 5,000 พอปลายปีเนี่ยเราก็บวกทั้งปีเลยนะครับมีสมมุติว่ามีภาษีต้องจ่าย 8,000 นะครับเราก็เอากลางปีนี่แหละไปหัก ปลายปีส่วนต่าง 3,000 เราจ่ายปลายปี 3,000 นะครับ เหมือนเป็นการ ทยอยจ่ายนะฮะเพื่อที่ว่าเราไม่ต้องไปรับภาระช่วงปลายปีทีเดียวมันหนักนะครับโอเคไหมฮะทุกคน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะทุกคนนะส่วนการยื่นภาษีเนี่ยก็คือยื่นตามอัตราก้าวหน้านะครับ ทั้งค่านายหน้าหรือว่าเจ้าของร้านที่เป็นบุคคลธรรมดานะฮะ ต้องยื่นตามอัตราก้าวหน้านะครับแล้วก็คำนวณนะฮะ มันก็จะมีขั้นตอนในการคำนวณอยู่ฮะรายได้เท่าไหร่นะฮะหักลดหย่อนนะฮะหักค่าใช้จ่ายหักลดหย่อนนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยรายได้ที่เหลือเนี่ยจากการหักพวกนี้แหละนะฮะ ก็มาคำนวณนะครับซึ่งรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับเยอะมากเยอะมากนะครับ ก็สามารถยื่นผ่านออนไลน์ก็ได้นะฮะหรือว่าไปยื่นที่สรรพากรนะครับให้เจ้าหน้าที่เขาช่วยยื่นให้นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ก็แนะนำถ้าเราเป็นครั้งแรกนะครับหรือว่ามือใหม่แนะนำให้ไปยื่นที่สรรพากร นะครับจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยคอยบริการนะฮะก็คือเราสามารถพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าเนี่ยเรามีรายได้เท่านี้นะครับ เขาก็จะกรอกให้เลยนะฮะทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะฮะ เอกสาร50 ทวิต้องติดไปด้วยนะครับโอเคไหมครับ ครับก็จะมีแค่นี้ฮะเผื่อมีใครสงสัยนะฮะสามารถสอบถามมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะไปได้ตอบให้นะฮะโอเคนะครับ สวัสดีครับ